นมันตกนะฝนมันตก
โอ้ยว่าฝนตกนะมันมาหีบแอบดอก มันบ่แม่นหิมะอ้าแล้วกันนี่แหม่อ้า
โอ้ยเสียงแหบเลย เข้ามาเข้ามาฝนมันตกลูกมันเจือนมันเจือน เข้ามา มันเจือนมันเจือนฝนมันตกฝนมันตก เออบอกจะหูจะคว่ำนะ งอก็ปอนคัก จะพานไปขี่ซาเล้งมาเนี่ย อืม อย่าออกไปแต่กลัวฝนอ่ะ <laughs> อย่าออกไปนะ ไม่เอาเข้ามา เข้ามามันเปียกมันเปียกมันจืดลูก เข้ามาเข้ามามันจืดมันจืด จ้าท่านจะพางไปขี่ดอก ไปไปไปวิ่งเล่นไปเลยไปวิ่งเล่นไปมาเร็ว ไป อย่าขึ้นนะ อย่าไป ดมกันเท่าเลย ฉี่ทำไมลูก เจ้านั่งลงข้าเจ้านั่งลง ข้าเจ้านั่งลง โอเคน่ารักมากเลย <laughs> เออสุดยอดเลย จ้องทำไมเหรอ <laughs> อยากบอกใช่ไหม อืม นี่แหละครับวันฝนตก มันอาจจะเป็นมึนๆแน่ ให้ฮาวันฝนตก ทุกตัวนี้จะมีความสุขหรือสนุกกัน แต่ตัวนี้ กูบะมวนน้ำเขา เพราะกูเศร้าหนาฝน ดูนะครับ เข้ามาดิเข้ามาเลย เออเออเนี่ยครับสนุกหมด นี่ดูครับ เบรกไปอยู่ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ออกมาแล้ว นั่น
เจ็บ เจ็บแต่บ่ปาก <laughs> เจ็บ <laughs> เห็นบ่
โอ้ยเจ็บไหมลูกดังตึมเลย โอ้ อีอ้วน อีโง่กูไปเห็นหน่อย
เจ็บ
เจ็บไหมเมื่อกี้ลูกโอ้หนังตึมเลย งอแห้ง
อ่า แค่นาลากันดอก
นี่เลยอ้าวไปต่อเล่นต่อเลยเมื่อกี้
แม่เลยน้ำมาไว้แล้วแม่เจ็บ
แม่ยังเสียงแหบอยู่เลยครับตอนนี้ เจ้า ทำไมเศร้าอย่างลูก ไม่สนุกเหรอ โอ้ไม่สนุกเหรอ ทำไมหนูไม่เล่นเลยลูกฮะ ไปต่อลูกไปไปวิ่ง อย่านะ ติดตามความมึนมันจังเลย
เจ็บท่านเศร้าอยู่ ย่างบ่ได้เลยปวดแอว
ไปตากพัดลมดีกว่า <laughs> พัดลมเย็นดีวิ่งเมื่อยแล้วไปตากพัดลมดีกว่านะ ได้เวลานอนแล้ว แล้วตื่นมาสนุกบ่ายนะ